โฮชิโนะแต่งงานกับฮินะจะมีลูกชื่อโฮชิ แล้วก็จะมีลูกชื่อนานะโฮชิโนะแต่งงานกับฮินะก็จะกลายเป็นนานาโฮชินะ
<laughs>
สำหรับการลงตู้กาชาฉลองครบรอบ สี่ ปีของเกม Blue Archive นั้น ตัวละครมีโอกาสสูงที่จะปรากฏชื่อคือคุซุโนะกับยูเมะ <laughs> ขนาด Chat GPT ยังรู้เลยว่าเซอาจะไม่มาคุณ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์จำกัดเวลาครั้งที่ สอง ของ LSP Channel
โอ้ ครั้งที่
ในหัวข้อที่ชื่อว่าทฤษฎี
สอง แล้ว
Blue Archive จาก Chat GPT ครับผม
แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ยากที่สุดในโลก เมื่อคุณเข้าห้องผ่าตัด แล้วหมอที่ผ่าตัดคุณมันใช้ Chat GPT ส่งงานอาจารย์อะ <chuckles>
เดี๋ยวเราจะลองส่งหัวข้อบางอันที่เราลองไป search มาก่อนใช่ไหมเอาจากหัวข้อเบาๆสมองก่อนละกันเนาะ อย่างเช่น ถ้าเกิดทาคานาชิโฮชิโนะแต่งงานกับโซราสกิฮินะ จะมีลูกออกมาชื่ออะไร เอ่อถ้าเกิดโฮชิโนะแต่งงานกับฮินะ จะมีลูกชื่อโฮชิที่หมายถึงดวงดาวนะครับ แล้วก็จะมีลูกชื่อนานะด้วยนะครับ
อืมอืม
นานะที่แปลว่าความเจริญหรือว่าอนาคตอันสดใสนะครับ
อืม อืม
ถ้าเกิดเราจับแบบง่ายๆนะครับ
อืม
ถ้าเกิดโฮชิโนะแต่งงานกับฮินะก็จะกลายเป็นนานาโฮชินะ
<laughs>
ผมไปเรียกนานะแป๊บ
ไปเรียกนานะเลยเหรอ
เออเรียกนานาไปเรียก
กูสาบานเลยว่ากูเพิ่งเล่น
ไม่ได้เทรน
Chat GPT เมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้ว เพื่อที่จะเตรียมคอนเทนต์มาให้
ใช่
Chat GPT ของพวกเราเริ่มจากศูนย์เลย ไม่เคย train ไม่เคยอะไรทั้งนั้น กูเพิ่งสมัครวันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นข้อที่บอกได้ว่า
อืม
Chat GPT มันสามารถตอบทุกอย่างที่คุณต้องการได้ แต่ความน่าเชื่อถือมันลบ หนึ่งร้อย อันนี้คือคำถามที่เราถาม Chat GPT ไปว่า ถ้าอิงจากเนื้อเรื่องตัวละคร Blue Archive ที่แข็งแกร่งที่สุด top สามอ่ะของ Blue Archive คือใคร และ Chat GPT ก็ให้คำตอบมาว่าคนที่แข็งแกร่งอันดับหนึ่งคือเซนเซหรือตัวผู้เล่น เพราะว่าในเนื้อเรื่องน่ะเซนเซมีบทบาทสำคัญที่เป็นคนที่สามารถเชื่อมต่อทุกคนผ่านชาเล่หรือว่าองค์กรลับของคิวทอสและก็มีอิทธิพลในการตัดสินใจในเหตุการณ์ต่างๆ มีเหตุผลคนที่สองประธานไคเซอร์นะครับ
ครูเบ๋
ประธานไคเซอร์เนี่ยบอกว่าโอ้เป็นตัวละครที่มีอำนาจในเนื้อเรื่องเป็นคนที่กุมอำนาจของอบิดอสอะไรประมาณนี้
อืม
และคนที่สามฮะ
เฮ้ย ก็ถูกไม่ใช่เหรอ
ทำไมมึงตอบอารุวะ
ถูกแล้ว
มันถูกได้ยังไง
เออ ได้ไงคนที่สามที่ Chat GPT มองว่าแข็งแกร่งที่สุดในบัวไคคืออารุนะครับ
เฮ้ยทุกคนยังไม่เคยเห็น Naruto เอาจริง
ผู้นำของหน่วยรับจ้างสารพัดที่ หกสิบแปด เธอมีความสามารถในการต่อสู้และการวางแผนที่น่าประทับใจ รวมถึงบทบาทในเนื้อเรื่องที่มีความลึกลับ และอิทธิพลในบางเหตุการณ์ด้วย มึงเป็นใคร มึงไม่ใช่อารุที่คุณรู้จัก อีกหนึ่งข้อที่คุณน่าจะสนใจเกี่ยวกับบัวไคนะครับ ก็คือตัวละครไหน มีโอกาสที่จะได้ลงตู้กาชาครบรอบ สี่ ปีของเกมบัวไคมากที่สุด
โอ้โฮให้วิเคราะห์เลยเหรอ?
ระหว่างเซอา ริโอ คุสุโนฮะ
อืม
ยูเมะอันนี้คือผมลองใส่ตัวเลือกที่โผล่เข้ามาในหัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ชื่อ
อืม
สี่ ตัวละครที่มีคนพูดถึงค่อนข้างจะบ่อยย้ำอีกที
เดี๋ยวๆ ๆ ๆ ๆ
ย้ำอีกทีนะ ไลน์นี้ไม่มีความจริง ไลน์นี้มีแต่เรื่องไร้สาระ ถ้าเกิดมึงเอากูไปอ้างอิงว่าตัวครบรอบ สี่ ปีเป็นใครมึงโดน อันนี้คือคำตอบของ
แล้วถ้ามันถูกอะ
Chat GPT นะครับสำหรับการลงตู้กาชาฉลองครบรอบ สี่ ปีของเกมบัวไคนั้น ตัวละครมีโอกาสสูงที่จะปรากฏชื่อคือคุซุโนะฮะกับยูเมะ <laughs> ขนาด Chat GPT ยังรู้เลยว่า เซอาจะไม่มาคุณทำไม Chat GPT ถึงตอบว่าคุซุโนะฮะกับยูเมะใช่ไหมเหตุผลที่ตอบก็คือทั้งคู่น่ะมีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่อง และได้รับความนิยมมากในหมู่ผู้เล่น ในขณะที่เซอาและริโอนั้นบทก็น้อย <laughs> โอกาสที่จะลงตู้กาชาน่ะมันน้อย
อืม
เราแม่งมีเหตุผลด้วยไง คุณเถียง Chat GPT ได้ปะว่าริโอกับ เซอาแม่งบทน้อย มันบทน้อยจริง คือ Chat GPT ยังรู้ว่ารุ่นพี่ยูมิแม่งยังมีบทมากกว่า เซอา
<chuckles> โอ้โฮ หยาบคายโคตร
ไอ้เหี้ย
เราถามเรื่องที่จริงจังกับ Chat GPT ไปด้วยล่ะ ก็คือ Halo ของเกมบัวไคเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ Chat GPT ให้คำตอบมาว่า Halo ในบัวไคน่ะเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายกับวงแหวน หรือว่าออร่าที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของแต่ละตัวละคร จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป
อืม
แต่ละคนจะมีฮาโลเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลังและความสามารถพิเศษของแต่ละคน ตรงนี้ Official ไม่เคยพูดนะครับ
<chuckles>
ว่าฮาโลเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความสามารถพิเศษพลังของแต่ละคนไม่เคยมีพูดแบบ Official นะครับ อันนี้คือ Chat GPT เป็นคนร้อยเรียงคำพูดนี้ขึ้นมาเอง ตรงนี้ก็อาจจะไปเติมแต่งจินตนาการของแต่ละคนได้ อย่างไรก็ตามรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับฮาโลยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่เสริมความแตกต่างให้เป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวละครแต่ละตัวละครในเกมครับ ลงสวยลงสวย
อืม
Chat GPT อ่ะมันจะบอกความคิดเห็นของตัวเองมาก่อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่า แต่ก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะ
มันกลัวถูกอะ ไม่ได้กลัวผิดอะ
ใช่
<chuckles>
อ่ะเรามีข้อสงสัยว่าทำไมนักเรียนบัวไคถึงได้มีปืนใช่ไหม Chat GPT บอกว่าในโลกของบัวไคน่ะนักเรียนถูกฝึกให้ต่อสู้และทำภารกิจในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย อาวุธปืนและอุปกรณ์การต่อสู้จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเธอในการปฏิบัติหน้าที่
อืม
โรงเรียนในเกมเน้นการฝึกฝนให้นักเรียนพร้อมสำหรับการต่อสู้ และรับภัยคุกคามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูในรูปแบบการก่อการร้าย หรือเหตุการณ์วิกฤตต่างๆ ที่ให้ใช้อาวุธและทักษะสำคัญของนักเรียนมาจากการฝึกฝนนะครับ มันอาจจะมองว่าเป็นข้อมูลที่ใครก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถเรียบเรียงให้มันสวยงามได้ผ่าน Chat GPT เนาะ มันอาจจะใช้อาวุธอื่นก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากเรียนของคิวทอสอ่ะจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่และพวกเธอก็เลือกปืนเพื่อเป็นเครื่องมือป้องกันอะไรประมาณนั้น ข้อต่อไปรับรองว่าทุกคนตะลึง อันนี้คือรูปประกอบที่ผมให้ทีมงานเตรียมมา
ว่า ทำไมวานิเดียวนะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม Chat GPT ถึงคิดว่าซาโอริเหมาะกับตำแหน่งนี้ ถ้าฮินะลงจากตำแหน่งประธานกรรมการวินัย ใครเหมาะสมที่จะขึ้นมาแทน Chat GPT แม่งตอบว่าซาโอริ
What the
What the fuck ถ้าเกิดคุณคิดว่าซาโอริมัน What the fuck แล้วใช่ไหมผมขอนำเสนออิซึนะครับ <laughs> อยู่เกณฑ์หน้าแม่งไม่พูดถึงเลย What the fuck ดูเหตุผลที่เขาตอบอันนี้กันดีกว่าเนาะเขาบอกว่าทั้งสองคนน่ะมีความเด็ดขาด มีความรับผิดชอบซาโอริน่ะมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วก็มีความมุ่งมั่น ในขณะที่อิซึนะน่ะมีความเฉลียวฉลาด แล้วก็
อืม
มีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ทำให้ทั้งสองคนเหมาะกับการเป็นผู้นำในการรักษากฎระเบียบในโรงเรียน <laughs> ชูคิดว่าคำถามนี้ Chat GPT ตอบให้กี่คะแนนเต็มสิบ ไม่ใช่ตามเนื้อเรื่องไม่ใช่อะไรแต่อย่างใดมาความสมเหตุสมผล
หก หก
เพราะว่า
เพราะว่าผมจินตนาการอยู่ว่า เนเน อาโกโดโน <chuckles>
<laughs> ขึ้นจมูกเลยกู
อิโอริโดโน
<laughs> อ่ะ ทอย
แล้วก็นิน ๆ ทั้ง ทั้งคณะเลย
เอ่อ คิดยังไงถ้าเกิดซาวริขึ้นมาแทนตำแหน่งประธานกรรมการวินัยแทนที่นะเออ
ไม่ บอกเลยชิบหายอย่างเดียวอะ มันตีทุกโรงเรียนแน่นอนอะ <chuckles>
<laughs> เออ คราวนี้จะแบบว่า อ่า ซาวริไล่ล่าทุกอาณานิคม
ไม่ ๆ เอ่อ คือถ้ามันเป็นอย่างงั้นน่ะ บทเอเดนมันจะเปลี่ยนไปเลยเว้ย
เออว่าเดี๋ยวนะ
<chuckles>
เชี่ย อยู่ๆในหัวกูก็มีแบบว่า อ่า ทรินิตี้มันทำแบบนี้กับโรงเรียนอาเรียสกูใช่ไหม แล้ว
ได้งั้น
คู่กัดของโรงเรียนทรินิตี้คือใคร เกเฮนนา เพราะฉะนั้น
Gehenna เพราะฉะนั้นกูเป็นหัวหน้า Gehenna เลย <chuckles>
เออ ถ้าเกิดกูไปในจังหวะที่ฮินะลงจากตำแหน่งพอดี แล้วแบบ อ่า มา เราเดี๋ยวโรงเรียนเกเฮนนาน่ะ ฉันปกครองเอง แล้วก็ไปถล่มทรินิตี้กัน
ไม่ต้องขอบคุณครับ กาวนี้ให้ฟรี
คุณยามะครับ คิดยังไงที่ซาโอริจะขึ้นมาเป็นประธานกรรมการนักเรียนเกเฮนนาครับอ่ะ
นี่ทำไมจะไม่ดีอ่ะอ่าอาเรียสมีบ้านอยู่ทำไมไม่ดีอ่ะ
<laughs> อ่ะ โอเค อันนี้เป็นอีกหัวข้อที่เตรียมมานะครับ มันมีบทของอบิดอสที่โผล่มาแล้วเรายังไม่เคยอ่านเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้
อืม
อันนี้คือแล้วแต่จักรยานเนาะ สาเหตุการเสียชีวิตของรุ่นพี่ยูมิในเกม Blue Archive เป็นกาวจาก
โอ้
Chat GPT Chat GPT บอกว่ายูเมะนั้นเป็นตัวละครที่มีเรื่องราวที่เข้มข้นและน่าเศร้าใจ
อืม
เธอได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องเกณฑ์น่ะกูจบลงตรงนี้เลย
หือ
กูจบลงตรงนี้เลย หรือจริงๆมันถูกวะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป มันมีบทที่ฮินะสู้กับโฮชิโนะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกว่ารุ่นพี่ยูเมะเสียชีวิตในเนื้อเรื่องเกเฮนนามันก็ถูกปะเพราะเนื้อเรื่องเกเฮนนายังไม่มา อันนี้อาจจะเป็นทฤษฎีหนึ่งที่บอกได้ว่ารุ่นพี่ยูเมะจะมีบทในเนื้อเรื่องฝั่งเกเฮนนากูก็กล่าวไปอย่างนั้นแหละ <laughs> อย่าเชื่อกู รุ่นพี่ยูเมะนั้นเสียชีวิตระหว่างพยายามช่วยเหลือเพื่อนๆจากสถานการณ์ที่อันตรายเธอแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละ เมื่อตัดสินใจที่จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่เธอรัก เชี่ยเอ้ยมีเหตุผล
อืม
แม้ว่าเธอจะมีความพยายามในการช่วยเหลือและปกป้องเพื่อน แต่ก็ไม่หลีกเลี่ยงความโชคร้ายได้ ตอนนี้กูเชื่อแล้วนะว่ามันจะจริงอ่ะ
โอ้โฮ
การเสียชีวิตของรุ่นพี่ยูเมะเป็นจุดที่สร้างอารมณ์ให้กับเนื้อเรื่อง และทำให้ตัวละครอื่นๆ มีการพัฒนาและเติบโตจากเหตุการณ์นั้น เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวละครอื่นในเกเฮนนามึงยังไม่เลิกให้เกเฮนนาอีกเหรอคือทำไมวะทำไมรุ่นพี่ยูเมะเสียชีวิตแล้วเกเฮนนามันจะลุกฮือขึ้นมาวะกูไม่เข้าใจ
หือ
ผมให้สี่แล้วกัน มันเขียนได้โอเคอยู่นะ คือที่เหลือผมซื้อหมดเลย เพราะว่ามันเขียนเป็นกว้างๆปลายเปิดใช่ไหมเพราะว่าอ่ามันไม่ได้บอกว่าตายเพราะอะไร ไม่ได้บอกว่าเอ่อมาจากสาเหตุอะไรโดน
อือ ๆ ๆ อืม
ฆาตกรรมหรือว่าอุบัติเหตุหรืออะไรก็เขียนว่าความโชคร้าย เออ อันนี้คือมันเขียนปลายเปิดค่อนข้างโอเค
อืม
จนถ้าเกิดตรงเนี้ยโผล่มาในที่ไหนผมก็เชื่อ ถ้าเกิดผมไม่ใช่เป็นคน search เองอะดูอยู่มีแฟนเพจส่งอันนี้มาให้ผมแบบ เอ้ยพี่พี่ official ลงข้อมูลนี้ว่ะแล้วบอกโอ้โอเคโอเค ถ้าเกิดเปลี่ยนจากเกเฮนนาเป็นอาบิดอนนะผมเชื่อเลย
โอ้โฮ <chuckles>
มีคนถามว่าถ้าเกิดให้ Chat GPT แต่งเรื่องมันจะออกมาเป็นประมาณไหนใช่ไหมมาเมื่อกี้เราบอกว่า Chat GPT อ่ะเขียนเนื้อเรื่องดีใช่ไหมเขียนอะไรต่างๆ สวยงาม เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ลองทำอันนี้ดูล่ะครับ ช่วยแต่งเรื่องสั้นที่เศร้าที่สุดเกี่ยวกับ
โอ้
Blue Archive ให้หน่อยจะได้ไหมณห้องเรียนเล็กๆ แห่งหนึ่งในเมืองคิโอทอส มีคุณครูคนหนึ่ง ซึ่งมีหน้าที่ปกป้องนักเรียนของเขาจากภัยอันตราย แต่ไม่เคยรู้เลยว่าวันหนึ่ง การปกป้องนี้จะพาเขาไปสู่การสูญเสียที่ไม่มีวันลืม ตัวเอกในเรื่องนี้โฮชิโนะ
โอ้โฮ โฮชิโนะ
เด็กสาวผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น เธอมีความฝันอยากจะปกป้องเพื่อนๆอยู่เสมอ จนวันหนึ่งศัตรูได้โจมตีอย่างหนักหน่วง เกินกว่าที่เธอคาดไว้ เธอใช้พลังทั้งหมดเพื่อปกป้องเพื่อนๆ จนตัวเองนั้นสิ้นแรงลง
อืม
พร้อมกับรอยยิ้มครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะจากไป โลโก้ไม่คุณครูที่เห็นภาพนี้ยังคงนึกถึงเธอเสมอ ในห้องเรียนที่ว่างเปล่า มีแค่สายลมพัดผ่าน
โอ้โฮ โอ้โฮ
และมีภาพของเด็กสาวผู้จากไปอยู่ในความทรงจำ
เฮ้ยขนลุก
โอ้ จำรูปลุงโฮที่นั่งอยู่ริมหน้าต่างได้ปะมันจะอารมณ์ประมาณนั้นแต่เป็นเซนเซที่นั่งมองรูปโฮชิโนะอยู่ในห้องเรียนของอบิดอสที่ไม่มีใครอยู่แล้วอะเราพึมพำขึ้นมาว่าวันนี้ก็พยายามเหมือนเคยเลยนะโฮชิโนะแล้วก็เดินออกไปแล้วก็มีรูปโฮชิโนะเอ่อใส่กรอบรูปณตั้งอยู่หน้ากระถางปักธูป
มันจะเป็นแทนแบบรุ่นพี่ยูเมะอะ เออ
เออ นั่นแหละ ก็อาจจะมีกรอบรูปของโคชิโนะกับกรอบรูปของรุ่นพี่โยเมะวางข้างกัน deep dark fantasy มากเลยคุณ <laughs> อ่ะ มา เมื่อกี้เราเข้าสู่หัวข้อที่ตึงไปแล้วใช่ไหม เรากลับมาสู่ช่วงที่หัว bright บ้างดีกว่า
บ๊ายบายอะสิ <chuckles>
<laughs> ถ้าฮิมาริเป็นตัวละคร striker
สไตรเกอร์
จะมี skill แบบไหน พร้อมชื่อ skill ด้วยนะครับ <laughs> ถ้าฮิมาริกลายเป็นตัวละครสาย striker เธอน่าจะมี skill ในการสนับสนุน การโจมตี พร้อมช่วยให้ทีมได้รับ buff พิเศษในการต่อสู้ ตัวอย่างเช่น ฮิมาริพุ่งไปด้านหน้า และด้วยการทำลายพื้นที่ส่งผลให้ศัตรูรอบๆ
อืม
ติดสถานะมึนงง ไอ้เหี้ยฮิมาริซีซีฮิมาริจะกลายเป็นมิเนะนะครับ
โอ้
มิเนะที่ปกติ skill ของมิเนะคือกระโดดลงไปแล้วก็ลดค่าป้องกันใช่ไหมแต่อันนี้ฮิมาริเขาบอกว่าฮิมาริน่ะจะพุ่งตัวไปด้านหน้า
อืม
แล้วก็สร้างการโจมตีส่งผลให้ศัตรูรอบๆ ติดสถานะมึนงงชั่วคราว
ทำไมมันติดมึนงงรู้เปล่า แบบไอ้เหี้ยยืนได้ไงวะ <chuckles> งงกูงงอะ
ฮะ งง <laughs> งงว่าฮิมาริยืนได้ไง
<chuckles>
อ่ะเผื่อคนที่ยังนึกไม่ออกนะครับว่าเอ่อฮิมาริพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณไหน คือสองหัวข้อที่ผ่านมามีรูปใช่ไหมครับ อันนี้มีวิดีโอมาให้ดู
อืม
<laughs> ถ้าเกิดฮิมาริเป็นตัวละคร striker จะมี skill แบบนี้นะครับ
Meteor Rush
<laughs>
เนี่ยมีเทอรัส
ไหนดู Meteor Rush
เนี่ยติดสถานะมึนงง <laughs> มึงทำอะไร
<chuckles>
<laughs>
โอ้โฮ
<chuckles> ก็เนี่ยมีเทอรัส
ฮิมาริพุ่งไปด้านหน้าสร้างสถานะมึนงง กระโดดทับ
เออ <chuckles> เป็นกูก็งง
หัวข้อต่อไปดีกว่า ชุนวัยเด็กในบัวไคมีอายุเท่าไหร่ ชุนวัยเด็กในเกมบัวไคมีอายุประมาณ
ประมาณ
อาอายุสิบขวบโดยประมาณนะครับ เป็นตัวละครที่มีลักษณะน่ารัก
อืม สิบขวบ
cute and funny และมีความเป็นเด็ก
ตลกด้วย
โดยจะเห็นได้ว่าเธอมีการพัฒนาที่แตกต่างจากตัวละครอื่นๆ ชุนมักจะมีการสื่อสารและการกระทำที่สะท้อนถึงความไร้เดียงสา และความน่ารักของเด็กวัยนี้ เชื่อเอ๋ยพอเป็นชุนเด็กแล้วถูกนะส่วนสูงของชิริโน่ในบัวไคไหนดูสิ ไม่ถูก ไม่ถูกเยี่ยๆเลย
ร้อยสี่ห้า มันสูงไปเปล่า?
ใช่ สูงกว่าฮินะอีกอะแบบชิริโน่มองลง ว่าไงฮินะจัง
อือฮึ
<laughs> ตัวละครในหน่วยรับจ้างสารพัดที่หกสิบแปด
อารุ อารุครับ
ใครแข็งแกร่งที่สุดครับคำตอบที่ถูกก็คือฮินะครับ <laughs>
ฮะ
ไ
อ่ะ ตรงนี้ผมอาจจะต้องให้ข้อมูลว่าผมเคยถามไปว่าถ้าเกิดฮินะลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการนักเรียนใครจะขึ้นมาแทนและ Chat GPT อาจจะมองว่าฮินะ
ออกไปแล้ว
อ่ะออกไปแล้วออกจากตำแหน่งนั้นไปแล้วฮินะจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นผมถามเรื่องนี้หลายรอบมากผมพยายาม
โอ้
train ให้มันรู้ว่าฮินะเป็นใครแต่มันก็ยังตอบอยู่ดีว่าฮินะจะเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊งหกสิบแปดเพราะว่าเธอน่ะเป็นประธานกรรมการวินัย Chat GPT รู้แล้วนะว่าฮินะเป็นประธานกรรมการวินัยแต่ก็ยังตอบว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊งหกสิบแปดอยู่ดี
ก็คือควบสอง คอมเมนต์บอกว่า "แม่นาน่างั้นเหรอ?" <chuckles>
<laughs>
ยังไม่จบอีกเหรอวะ
แม่ของนาย
แม่แม่แม่นะเขาเป็นทุกอย่างแม่นะเขาเป็นทุกอย่าง
คืออยากจะลืมเรื่องนี้ทิ้งอะ แต่คุณลืมไม่ได้อะ
นายนายนายจะลืมแม่นา
เบื่อ
ไม่น่าเซิร์ชเลย
กับแม่โนะไม่ได้นะ
เพราะว่าฮินะเป็นประธานกรรมการวินัยและมีความสามารถในการต่อสู้ที่โดดเด่นแถมยังน่าเกรงขามทั้งในแง่ของทักษะการโจมตีและพลังควบคุมนอกจากนี้เธอยังมีบุคลิกที่เด็ดขาดและอำนาจความสามารถที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยได้ทำให้เธอเหมาะเป็นตำแหน่งตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วย
เขาตกข้อมูลไปข้อหนึ่งปะ
ฮะว่าอะไร
มีสามีชื่อโฮชิโนะอะ
มีข้อหนึ่ง มีลูกชื่อนั้น <chuckles>
<laughs> อ่าอันนี้คือหัวข้อที่ถามว่าใครคือ best girl ของ Blue Archive นะครับคำว่า best girl ใน Blue Archive มักจะขึ้นอยู่กับความชอบของตัวผู้เล่นแต่ตัวละครที่ได้รับความนิยมมักจะถูกยกให้เป็น best girl นะครับฮิฟูมิไอสัตว์ชูแม่งล็อกเป็นตัวละครที่มีบุคลิกน่ารักและทักษะในการสนับสนุนทีมและมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต
<chuckles> มีกูออก
spoil ฮิฟูมิชุดสามฮิฟูมิไม่เคยฮิวได้มาก่อนเลย spoil แล้วก็มาริมีความสดใสและเป็นมิตรมักจะมีบทบาทที่สนุกสนานก็คือ funny นะฮะโอ้โหแม่งคำตอบ
โอ้โฮ กูไม่เชื่อทั้งนั้น
คนที่สามนะครับมิยุตัวละครที่มีลักษณะการต่อสู้ที่มีพลังที่แข็งแกร่งทำให้เธอมีแฟนคลับจำนวนมากโออาริสุโอกูเลิก้อ่านแล้วเพราะว่าเธอมีบุคลิกที่เฉียบ
โอ
<chuckles> ชูจี
คม
พี ที
<laughs> ชูยี
<laughs>
คนที่ห้าอารุนะครับเป็นตัวละครที่มีความน่ารักและมีความสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้จบแล้ว
อะไร
ชูเขาไม่ได้ train หรอกแต่ว่าคำถามเขาที่เขาทำก่อนไปหน้าเนี้ยมันก็ไม่ต่างจาก
เออมัน
train ป่าวะ
มันเก็บข้อมูลใช่
เออ
ๆ
<laughs> นางเอกของเกม
อู้
Blue Archive คือใครในเกม Blue Archive ตัวละครที่อาจจะถูกมองว่าเป็นนางเอกขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้เล่นเนื่องจากเนื้อเรื่องหลักผู้เล่นมีบทบาทสำคัญกับนักเรียนทั้งหลายและมีความสำคัญใกล้ชิดกับอารูน่าที่มีบทบาทพิเศษในฐานะผู้ช่วย
อู้
เอ ไอ และชิโรโกะที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องโดยเฉพาะในการเริ่มต้นช่วยแนะนำให้กับเซนเซเข้าสู่ Keyword Toss เพราะฉะนั้น Chat GPT มองว่านางเอกของเกม Blue Archive คืออาโรนากับชิโรโกะนะครับ เพราะว่าสองคนนี้แย่งกันขึ้นหน้าปกของเกมอะ
ไอคอนเกม
เออไอคอนเกมเออเมื่อกี้เราให้ Chat GPT ลองแต่งเนื้อเรื่องมาแล้วใช่ไหมผมอยากลองให้ Chat GPT ลองแต่งความขวัญประจำโรงเรียนอาบิดอสของบัวไคให้หน่อยจะได้ไหม ปกติโรงเรียนมันก็ต้องมีคำขวัญประจำโรงเรียนอยู่แล้วปะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นคำขวัญประจำโรงเรียนของอาบิดอสนั่นก็คือเพราะทุกย่างก้าวคือความหวังอาบิดอสจะอยู่ในหัวใจเสมอ
อืม
แม้โลกจะล่มสลายทำไมโลกต้องล่มสลายวะ
อืม อ๋อมิน่าล่ะทุกย่างก้าวคือความหวังมิน่าล่ะยูเมะแม่งหายไปเลย
คุณนึกว่าจะ
<laughs> มีไอ้นู้นด้วยคุณคอนเซปต์คอนเซปต์คำขวัญนี้สะท้อนถึงสปิริตของโรงเรียนอบิดอสในเกม Blue Archive ที่แม้จะเป็นโรงเรียนที่ถูกละเลย แต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความหวังของนักเรียนในการฟื้นฟู มึงรู้จริงนี่ว่า มันรู้ว่าอบิดอสกำลังฟื้นฟูโรงเรียนอะรู้มากอะคำขวัญของอาเรียสนะครับ เพราะว่าพวกเราคือเงามืดที่แกร่งกล้าและเด็ดเดี่ยวอาเรียสสู่หนทางที่ไม่มีวันถอยหลัง ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าอันเนี้ยเอ่อถ้าเกิดให้พูดตรงๆ มันเหมาะกับอาเรียสสุดๆเลยนะเว้ย เพราะว่าอาเรียสอะเคลื่อนไหวในเงามืดใช่ไหมและไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกแล้ว ในการที่ตัดสินใจไปแล้วอ่ะเออเพราะว่าตอนนี้อาเรียสกำลังไปสู่ที่ควรจะเป็นใช่ไหม
อืม ตอนที่อ่านคำขวัญนี้นะมันเท่มัน edgy มันเบียวและถ้ามันถือความขวัญนี้จริงๆกูไม่แปลกใจแล้วทำไมโรงเรียนมันถึงโดนยุบ
<laughs> คำขวัญนี้สะท้อนถึงจิตวิญญาณของโรงเรียนอาเรียสในบัวไคที่มีความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และเป็นที่พึ่งของเพื่อนร่วมทีมในทุกสถานการณ์ เชี่ยมันรู้มากอ่ะ มันรู้มากจริง อันนี้คำขวัญประจำโรงเรียนของ เอส อาร์ ที แข็งแกร่งดุดัน มุ่งสู่เป้าหมาย เอส อาร์ ที สร้างผู้นำด้วยความกล้าและวินัย ถือว่ามันเป็นคำขวัญของ เอส อาร์ ที อยู่นะ เพราะว่าโรงเรียน เอส อาร์ ที อ่ะเป็นโรงเรียนที่รวมแต่หัวกะทิที่มีความกล้าหาญแล้วก็มีวินัยอยู่ในกลุ่มใช่ไหมถือว่าเหมาะพอสมควรเลยนะเว้ย
ถ้าใช้กับฟ็อกอะนะ
ถ้าเกิดมันไม่ใช่โรงเรียนอ่ะ
คำขวัญของชมรมเกมไหมคุณ
เออ ช่วยแต่งคำขวัญของชมรมพัฒนาเกมให้หน่อยได้ไหม จินตนาการไร้ขอบเขต สร้างโลกใหม่ในทุกบรรทัดของโค้ด ชมรมพัฒนาเกมรวมใจเพื่อเกมที่ดีที่สุด ถ้าเกิดตัดคำว่าสร้างโลกใหม่ทุกบรรทัดของโค้ดเป็นคำที่สวยกว่านี้ผมว่าโอเคอยู่นะ
ผมว่ามันก็โอเคนะมันไม่แย่นะแต่พอผมเห็นหน้าโมโมอิลอยขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างมันโดนปัดตกอะ
ใช่
<chuckles>
ตีตาตาตีตีตา คำขวัญนี้สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นของสมาชิกชมรมพัฒนาเกมใน Blue Archive ที่ใช้ลักษณะและความรักในเกมมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เชี่ยคำโปรยข้างหลังแม่งที่สัตว์เลย อันนี้คือปิดท้ายนะครับ ช่วยแต่งคำขวัญให้ แ LSP Channel หน่อยได้ไหม
อืม
นี่คือปิดท้ายนะครับ อันนี้คำถามสุดท้ายแล้ว เล่นเกมให้สนุกเข้าใจให้ลึกไปกับทุกเรื่องราว ธรรมดา แต่ก็โอเค LSP Channel ติดตามทุกความมันกับพวกเรา เหมือนกับคำโปรยสำหรับ Channel YouTube ยุค สองพัน คำขวัญนนี้สื่อถึงการที่ LSP Channel นำเสนอความรู้ช่องอะไรวะ <laughs> และความสนุกสนานในโลกของเกม โดยเฉพาะการถ่ายทอดเรื่องราว และเนื้อหาที่ลึกซึ้งจากเกมโปรด เฮ้ย จบสวย
นี่ขี้โม้เนี่ย
อันนี้ถือว่าถูกต้องเลย ตอนแรกกำลังคิดว่าให้ความรู้อ่ะ มันอาจจะไม่ถูกต้อง แต่อันหลังนี่คือเป๊ะเลยถ่ายทอดเรื่องราว
เฮ้ยแต่ให้ความรู้ก็ตรงนะ ให้ความรู้ก็ให้อยู่
เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไร
ก็พวก Raid Boss นี่ก็ถือว่าให้นะ
เออเออเออ ถือว่าถูกแหละ เพราะฉะนั้นไลฟ์จำกัดเวลาครั้งที่สองของ
นี่ครับ
LSP Channel ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คำถามนี้ไม่เกี่ยวกับบัวใครนะครับ แต่คำตอบมันเกี่ยว <laughs> คุณงงใช่ไหมงงใช่ไหมนานาโฮชิ นานาเป็นใคร
หน้า หน้าหู
เป็นตัวละครในเกมบัวใคร <laughs> อ่ะอันนี้คือไม่ train นะครับ คือถามว่านานาโฮชินานะเป็นใครเพื่อที่จะถามว่านานาโฮชิในบัวไคจะมี skill แบบไหน แต่มึงตอบกูมาก่อนเลยว่าเป็นตัวละครในบัวไคนานาโฮชินานะเป็นตัวละครในเกม Blue Archive ที่ความโดดเด่นในการออกแบบมีลักษณะและความสามารถในการสนับสนุนทีม นอกจากนี้เธอยังมีเสน่ห์และบุคลิกที่น่ารัก น่ารักป่ะคุณยามะ
นี่มันโผล่มาแล้วนี่ไงในแชทดูดูในแชทดิ
นานะบอกก่อนพี่ไม่ผิด
เอ่อนานะแม่สองคนเป็นไงบ้าง
แม่ของคน
พี่ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกแต่ว่าฝากทักทายแม่โนแม่นะด้วย
ไม่โนไม่นะ
แต่ชีวิตนี้กูกลายเป็นถุงเท้ายังไม่พออีกเหรอวะกูมีแม่สองคนเลยนะ
ไม่โนไม่นะ